โอเคผมก็สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยผมวันนี้ก็จะมาสอนคอมโบดาบกาวิตี้ทุกคน คือเขารีสกิลมาใหม่แล้วก็เปลี่ยนสกิลใหม่รีสกิลทุกอย่างเลยทุกคนโคตรจะเท่โคตรจะโกงขึ้นเลยทุกคน สามารถดูดศัตรูเข้ามาได้แล้วก็ยังสามารถยกศัตรู ทุ่มลงกับพื้นได้ด้วยทุกคน โคตรเท่โคตรโกงเลยทุกคนนะ แถมอีกอย่างหนึ่งนะทุกคนคือสกิลมันตัดเคนด้วยนะ ตัดฮาคิสังเกตนะทุกคนคือโคตรจะโกงเลยนะทุกคนนะก็จะเหมาะมากทุกคนสำหรับหมัดซุปหรือหมัดอิเล็กโตนะทุกคนนะบอกเลยนะทุกคนนะผมไปเล่นมานี่ทุกคนคือโคตรสนุกโคตรมันเลยนะทุกคนนะใครที่เล่นในมือถือก็เล่นได้เล่นในคอมก็เล่นยิ่งดีเลยทุกคนนะคือมันเล่นโคตรง่ายแล้วก็เล่นสนุกมากนะทุกคนนะสำหรับดาบนี้นะทุกคน เซตของเราก็จะประมาณนี้นะทุกคนนะก็จะมีหมัดอิเล็กโตแล้วก็จะเป็นผลประตูนะทุกคนนะหรือใครไม่มีผลประตูใช้เป็นผลน้ำแข็งผลมืดผลโมจิอะไรได้หมดเลยทุกคนนะผลที่มันมี skill stun นะทุกคนโอเคส่วนของแต่งที่เราใช้นี่ก็จะเป็น อ่าผ้าคลุมคาตาโครีนะทุกคนเอามาคอมโบกับผลประตูนะเพราะว่าเราจะ อ่ารู้ตำแหน่งศัตรูว่าศัตรูอยู่กอไหนแล้วแล้วเราก็ warp ไปหาศัตรูอะไรประมาณนั้นทุกคนแล้วก็ส่วน status เนี่ยเราจะใช้เป็นสายดาบนะคนสายดาบอยู่แล้วนะโอเคก็ประมาณนี้ผมสำหรับอ่าเซตประมาณนี้นะคนที่ผมจะไปเล่นนะก็มาดูคอมโบแรกเลยกันนะทุกคน โอเคไปลี โอเคทุกคนก็ประมาณนี้ผมสำหรับคอมโบแรกนะทุกคนค่อนข้างจะง่ายมากนะไม่ได้ซับซ้อนอะไรเท่าไหร่นะทุกคน แต่ก็สำหรับมือใหม่ผมว่าก็ค่อนข้างจะต้องฝึกนิดนึงนะถ้าใครเล่นเป็นหมัดอิเล็กโตเหมือนผมนะทุกคน โอเคประมาณนี้นะทุกคนนะก็ไปดูคอมโบสองต่อเลยแล้วกันนะทุกคนแบบเร็วๆเลยนะ โอเคไปลี อ่ะประมาณนี้ผมสลับคอมโบสองนะ ค่อนข้างจะ ง่ายง่ายกว่าคอมโบแรกเลยนะทุกคนนะ สำหรับผมว่าคอมโบสองนี่ค่อนข้างจะง่ายแล้วก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรด้วยนะคน skill ก็ประมาณนี้เพราะว่า skill ของดาบอิเล็กโตเนี่ยไม่ใช่ดิ skill ของดาบ Gravity เนี่ยเออมันสามารถดูดศัตรูเข้ามาได้ทุกคนค่อนข้างจะโกงอยู่แล้วนะก็มีประมาณที่ผมสลับคอมโบสองคอมโบที่ผมจะมาสอนในวันนี้นะ ก็ค่อนข้างจะเล่นง่ายสลับมือใหม่ผมว่าก็เล่นได้ทุกคนแถมเป็นดาบที่หาง่ายมากนะทุกคนก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะทุกคน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะหรือใครอยากให้ผมทำคลิปทำคอมโบอะไรก็สามารถเม้นต์มาใต้ล่างคลิปนี้ได้นะทุกคนนะ โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนนะบ๊ายบาย